ไม่เป็นนางฟ้า อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกูอยู่กับผม ReCo นะ สวัสดีทุกคนนะครับ ไปโรงเรียนกันหมดแล้วหรอ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องพลอยสวัสดีครับน้องพลอย น้องเอเลนหรอ น้องบุญสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ น้องสันอะไรอ่ะสวัสดีครับ ไปโรงเรียนกันหมดแล้วหรอ <laughs> พี่ตื่นสาย ขอโทษ ขอโทษ ตื่นสายครับวันนี้ตื่นสาย ฮือพี่ตื่นสายป้าป่ามีคนทำร้ายหนู ใครทำร้ายหนูอ่ะลูกใครมันทำร้ายหนู บอกมาเดี๋ยวนี้ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาใหม่กดหัวใจกดแชร์ให้หน่อยครับน้องๆกดแชร์พี่หน่อยเร็ว ใครไปโรงเรียนไหนแชร์มาให้หน่อยเร็ว กดแชร์ให้หน่อยครับสวัสดีทุกคนนะครับ น้องโมสวัสดีครับน้องโม น้องโมโม <laughs> มีเด็กไปโรงเรียนหมดแล้วว่ะพี่ตื่นสายอ่ะ เป็นไข้หายแล้วหรอ ไข้ที่
I wanted to fight alone, but it's hard when focus
ชนคนที่ใช่ เป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่โว้ย
myself.
อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า พี่บาสว่าไงครับไอ้เต้า ใครเข้ามาใหม่กดหัวใจกดแชร์ให้หน่อยครับให้สัทธาโคจาไหมล่ะ ตื่นสาย มาแล้วสวัสดีงับ ฉลามอะชอบงับคุณแต่ผมอะชอบคุณงับเดี๋ยวจะ ไม่ได้ไปโรงเรียนทำไมไม่ได้ไปโรงเรียนครับบางคนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน บางคนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนทำไมไม่ไปเรียน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เพื่อนทำร้ายหนูใช่หรอตบมันเลยลูก <laughs> ตบคืนสิรออะไรล่ะ เออ เราต้องตบคืนตบคืน ลงฟ้านี่แหละ morning ครับพี่ชาย morning ครับพี่ตื่นสาย ปกติ stream 6 โมงเช้าไงแต่แบบอยากมา stream อะตื่นสายจัด ไม่ได้มา14ครับวันนี้ไม่ห้าว <laughs> ปกติแบบห้าวไงมา14ไง ป้าป่าเพื่อนทำร้ายหนู ทำร้ายไปเลย ตบเลยลูก รอบที่4รอบที่5แหละป้าป๋าบอกให้ตบมันไม่ได้ยินหรอ <laughs> ตบคืนเลย โคตรจ้าบไหมล่ะ ดีค่ะน้องแพทสวัสดีครับ ไอชิบ หัวแตก ก็มาดี ปั๊บ ตายหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขอเก็บอุ้ยอ้าวข้างหลังโว้ย มายังไงวะไม่ได้ยินเสียง ชุบใหม่หน่อยเพื่อน <laughs> มันมายังไงวะเสียงก็ไม่ได้ยิน วันนี้รีคอนตื่นสายพักผ่อนขาเป็นไข้ไง ไม่ให้ตื่นสายได้ไงเป็นไข้ขนาดนี้ วิเรียนเหรียญ แม่งมันเอาข้างหลังเลยอะตะกี้หลังหักเลย น้องเขาบอกกูเพิ่งชุบตะกี้อะมาแล้วสวัสดีครับน้องเจ้าหญิงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอาว่ะน้องเขาจะไปชุบแล้วมั้ง น้องเขาจะไปชุบรีคอนแล้วแหละ ไม่ชุบหรอโอ้พี่กดห้องใหม่แล้ว กดใหม่แล้วอยากมีพี่นิสัยน่ารักเหมือนป้าป่าจัง มาเป็นขามาเป็น พี่ไม่เล่นกับมันละไอ้นะ กดใหม่แม่ง พี่บานกินข้าวยังเลยครับกินอันเนี้ยเนี่ย โคล่ามาร์ก อร่อยมากๆเลยนะโคล่ามาร์ก น่ารักมากขอบคุณนะครับไปเรียนวิชาอะไรกันเนี่ยตอนเช้าเรียนวิชาอะไรเนี่ย ป้าป่าเล่นตัวละครใหม่ให้ดูหน่อยมันมีตัวละครใหม่มาหรอไหนวะ
Connection established.
มันมีตัวใหม่มาหรอนี่หรอ
Time to put soul.
เฮ้ย ทรงผมน่ารัก
Is the name you should mention in the city of Greeza.
จัด
You know, when you're in trouble.
ทรงผมน่ารักจ้าเฮ้ย
I stand up to the bullies.
บูบิส ป่าน